สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการประกอบนะครับชุดฝาสูบของ Yamaha นะครับในตระกูล Mio Nuvo Fino ทั้งคาบูแล้วก็หัวฉีดนะครับแล้วก็รวมไปจนถึง Yamaha Spark Yamaha Face Yamaha Rainbow นะครับซึ่งนะครับมีพื้นฐานโครงสร้างของฝาสูบเสือสูบที่มีลักษณะไม่แตกต่างกันมากนะครับก็ว่าง่ายๆก็มันก็คือกันนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเอานะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการตอบคอมเมนต์นะครับมีเพื่อนๆ FC ถามเข้ามาถึงวิธีการถอดประกอบแคมของ Yamaha Mio Fino นะครับ ว่าถอดประกอบอย่างไรก็ตามคลิปเลยนะครับแคมมันสวมเข้าไปเฉยๆนะครับ เวลาที่เรานะครับจะประกอบเราก็ต้องนะครับหาอะไรเคาะเข้าไปนะครับเวลาที่เราจะถอดนะครับเวลาที่เราจะถอดนะครับเราก็นะครับใช้น็อตเบอร์12นะครับจะเป็นน็อตสั้นน็อตยาวก็แล้วแต่นะครับแต่ของผมนะครับผมจะมีน็อตสตัดยาวนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านเนี่ยนะครับ น็อตสตัดยาวตรงนี้เราจะขันเข้าไปนะครับขันเข้าไปตรงเกลียวแล้วก็นะครับผม ส่วนมากนะครับถ้า ใครเชื่อมสเตอร์ติดกันแล้วก็เอามากระทุ้งก็ได้แต่ถ้าใครไม่ ขี้เกียจนะครับก็เอาคีมล็อกคาบแล้วก็ค้อนตีออกเลยนะครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับทุกท่านนะครับสำหรับวิธีการถอดประกอบแคมที่เพื่อนๆถามเข้ามาเด้อนะครับมันเป็นแบบนี้แหละนะครับมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับที่มันถอดไม่ออกเพราะว่ามันติดโอลิงตรงปลายแคมนั่นเองนะครับมันฟิตโอลิงนะไม่ได้มีอะไรมากนะครับทุกท่านนะครับอ้าวนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบซีลวาล์วนะครับตรงนี้จะมีแหวนอยู่1ตัวนะครับแป้นรองสปริงตัวล่างนั่นแหละนะครับอย่าลืมว่าเราจำเป็นจะต้องใส่ถ้าเราไม่ใส่ค่าความแข็งของสปริงมันจะหายไปนะครับค่าเคมันหายไปนะอ้าวนะครับสวมซีลเข้าไปทั้ง ไอดี แล้วก็ไอเสียนะครับทุกท่านนะครับซีลก็เอาสวมลงไปแล้วก็เอามือกดลงไปเลยนะครับทุกท่าน นะครับทีนี้นะครับ เราก็ไปเตรียมน้ำมันเครื่องมานะครับเอาน้ำมันเครื่องชโลมก้านวาล์วนะครับเอาน้ำมันเครื่องมาชโลมก้านวาล์วแล้วก็ เอาวาล์วมาสวมเข้ากับฝาสูบนะนี่เอาน้ำมันเครื่องมาชโลมอันนี้ชโลมน้ำมันเครื่องนะ บอกไว้ก่อนนะครับทุกท่าน นี่นะครับชโลมก้านวาล์วชโลมใบวาล์วนะครับเพราะว่ากว่าที่น้ำมันเครื่องมันจะขึ้นมาหล่อลื่นหล่อเลี้ยงนะครับถึงฝาสูบเนี่ยเครื่องมันหมุนไปหลายพันรอบแล้วนะครับ มันจะทำให้เกิดการสึกหรอในช่วงนี้นะครับเราต้องชโลมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับวันนี้วาล์วผมได้ทำการบดไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือวาล์วที่ได้ไปทำการปาดมานะครับมีร่องรอยของการปาดบ่าวาล์วมานะครับบ่าวาล์วมันจะจมลึกลงไปนะครับเนื่องมาจากเขาปาดบ่ามานะครับในกรณีปาดบ่าเยอะๆในลักษณะแบบนี้นะครับจะทำให้รถของเรามีอาการท้ายตันท้ายไม่เดินนะครับมีอาการหน่วงรอบท้ายรอบสูงนะครับเพื่อนๆนะครับรถไม่ไหลไปนะครับมีอาการดึงท้ายนั่นเองนะครับเพราะว่าวาล์วมันจะปิดช้านะครับเพราะว่าค่าความแข็งของสปริงมันก็จะล้ามันก็จะอ่อนตามลงไปด้วยแต่เคสนี้ไม่ซีเรียสครับรถขับไปหน้าครับพี่น้องนะครับรถขับไปไล่ไปนาขับไม่เกิน 40-50 ล็อกนะครับเอานะครับต่อไปก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบสปริงวาล์วนะครับประกอบไปด้วยประแกแหวนคอยาวนะครับลูกบล็อก1ตัวลูกบล็อกก็เอามารองใบวาล์วแบบนี้ นะครับพอเราได้ลูกบล็อกมารองที่ใบวาล์วแล้วนะครับ ต่อไปเราก็นะครับเดี๋ยวผมหามุมกล้องก่อนเด้อนะครับต่อไปนะครับเราก็จะเอานะครับสปริงมาใส่นะครับลงไปที่ ก้านวาล์วนะครับเวลาที่เราสปริงมาใส่เนี่ยนะครับให้เราดูดีๆสปริงมันจะไม่ทีอยู่ล่างห่างอยู่บนหรือว่าด้านสีอยู่บนนั่นเองนะครับสีอยู่ทางเทิงเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรเนี่ยแป้นตัวบนเนี่ยนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ตามมาด้วยสปริงวาล์วเม็ดเล็บม้านะครับเล็บม้านะครับนี่เล็บม้า2อันครับพี่น้องหรือว่าประกับล็อกวาล์วนะครับใส่ลงไปโลดนะครับใส่ลงไป2อันเลยนะครับ นี่ใส่ประกับล็อกไม้เล็บม้าเข้าไปนะครับทีนี้นะครับผมก็จะใช้ปากแกในการกดสปริงวาล์วเพื่อที่จะใส่เล็บม้านะครับเพื่อนๆนะนี่จะใส่ให้ดูเลยไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่ามุมนี้นะครับ ขออนุญาตทำการปรับตั้งกล้องใหม่ก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะ มุมกล้องมุมนี้น่าจะมองเห็นอยู่นะนับจับเวลาเลยนะครับผมใส่สปริงวาล์วกี่นาทีนะครับ ใส่ลงไปนะครับ นั่นพอหาวิบอพี่น้องแล้วละเด้ใส่สปริงวาล์วพี่น้องนะครับใส่เล็บม้าไม่ได้ยากเลยนะครับทีนี้ฝั่งหนึ่งมันชิดฝั่งหนึ่งมันห่างถูกต้องไหมถ้าเราอยากจะจัดให้นะครับปากของเล็บม้านะครับชิดเสมอกันนะครับห่างเสมอกันนะครับฝั่งไหนมันห่างก็พยายามเอาน้ำหนักลงไปฝั่งนั้นนะครับหรือว่ากดตรงนี้นะครับกดบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเรากดให้ดูนะครับเราจะทิ้งน้ำหนักไปที่ฝั่งมันห่างนะครับปากมันก็จะอ้าออกมานะครับแล้วมันก็จะเสมอกันแบบนี้นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับมันจะเสมอกันแล้วนะครับนี่เลยนะครับมันห่างเท่ากันแล้วนะครับจากแต่ก่อนมันคิดฝั่งหนึ่งห่างฝั่งหนึ่งนะครับนี่ก็คือวิธีการแก้ไขนะครับทุกท่านเอานะครับ หลังจากที่เราประกอบวาล์วเข้าไปทั้ง ไอดี ไอเสียแล้วนะครับ เราก็ยกฝาสูบให้ลอยแล้วก็เอาด้ามตัวทีมาเคาะป๊อกๆแบบนี้ เพื่อเป็นการตรวจเช็คว่าเล็บม้านะครับ เข้าร่องเข้ารอยเข้าล็อกเข้าที่นะครับ อย่างสมบูรณ์ไม่มีอาการที่ว่าจะหลุดออกนะครับ เราก็ต้องเช็คแบบนี้ทุกครั้งนะครับ แต่เราต้องยกให้ลอยจากพื้นนะถ้าเราไปตีกับพื้นเดี๋ยวก้านวาล์วมันยุบลงไปนะครับ มันไปกระแทกกับพื้นมันจะทำให้วาล์วของเราคดนั่นเองนะครับ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนของการใส่สลักนะครับ สลักกระเดื่องวาล์วนะครับ ชุบจุ่มน้ำมันแล้วก็เอาไปแหย่ลงในรูนะครับ ชโลมน้ำมันไว้ก่อนนะครับ มันจะได้ประกอบง่ายๆนะครับทีนี้นะครับเราก็นะครับเอาน็อตเบอร์ 12 ตัวยาวมาขันเข้ากับแกนสลักกระเดื่องวาล์วในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอามือสอดเข้าไปภายในรูกระเดื่องวาล์วนะครับ แล้วเราก็เคาะกระแทกเข้าไปแบบนี้นะครับ เมื่อเราตีเข้าไปแล้วสลักกระเดื่องวาล์วไปชนมือของเราเราก็หยุดแค่นั้นนะครับ นี่นะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เราตีเข้ามานะครับ สลัก กระเดื่องวาล์วนะครับ มาชนมือก็พอนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอากระเดื่องวาล์วไปชุบน้ำมันนะครับ เช็คด้วยนะครับ ว่ากระเดื่องวาล์วของเรานะครับสึกหรอไหมนะครับชโลมน้ำมันแล้วก็เอากระเดื่องวาล์วสอดเข้าไปนะครับ ทุกท่านนี่วิธีการสอดก็เอียงนิดนึงนะครับ ใส่ตรงๆไม่ได้นะ ต้องเอียงนะครับอันนี้มุมกล้องอาจจะบางเอียงเอียงเข้านะครับ เอียงเข้าแล้วก็ดึงถอยหลังกลับมานะครับ ทีนี้ก็จัดให้ตรงตำแหน่งนะครับ เมื่อเราจัดตรงตำแหน่งแล้วนะครับ เราก็นะครับค่อยๆเอาค้อนตีสลักเข้าไปนะครับ หรือว่าตีน็อตตัวยาวนี่แหละนะครับ ตีเข้าไปนะครับ ทุกท่านนะครับ ถ้าเราจัดตั้งให้ตรงศูนย์นะครับ เราก็ต้องเล็งให้แม่นกะระยะให้ถูกแล้วเราก็ค่อยๆนะครับ ตีกระแทกเข้าไปนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรยากหรอกนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วมันชนมันไม่ตรงนะครับ เราก็นะครับกระทุ้งออกแค่นั้นเองนะครับ เอาคีมล็อกจับแล้วก็ค้อนตีออกมาเบาๆนะครับ ทุกท่านอันนี้เข้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กระทุ้งเข้าไปให้สุดก็แล้วกันนะครับ เราจะใช้เทคนิคนี้ทั้ง ID แล้วก็ I เสียนะครับ ทุกท่านหลังจากที่เราทำการประกอบเข้าไปนะครับสำหรับกระเดื่องวาล์วนะครับเราก็ทำการตรวจเช็คด้วยว่ากระเดื่องวาล์วของเราขยับขึ้นลงขึ้นลงได้ไหมนะครับ ทั้ง ID แล้วก็ I เสียนะครับ ทุกท่านนะครับเมื่อ กระเดื่องวาล์วของเราขยับได้ก็ถือว่าเป็นปกติต่อไปก็จะเป็นวิธีการประกอบแคมนะครับ แคมตรงนี้ตำแหน่งนี้ที่ผมชี้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งของศูนย์ตายบนจังหวะอัดนะครับ mark มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะใส่ก่อนที่เราจะประกอบอย่าลืมชโลมน้ำมันเด้อนะครับอ้าวนะครับ ต่อไปนะครับเราก็นะครับเอาน็อตเบอร์ 12 มาขันเข้าแล้วก็นะครับเคาะลงเบาๆนะครับ ทุกท่านนะนี่ก็คือวิธีการประกอบนะครับนี่นะครับ เอาจังหวะอัดนะครับ นี่ mark มันจะอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็นะครับนี่ตัวกันแคมหลุดแล้วก็น็อตหกเหลี่ยมเบอร์ 5นะครับ ตัวสั้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนของการประกอบชุดวาล์วแล้วก็แคมนะครับ ต่อไปนะครับจากคำถามที่เพื่อนๆถามกันบ่อยๆว่าถ้าผมไม่มีบล็อกลมผมจะถอดผมจะประกอบนะครับเฟืองราวลิ้นได้อย่างไรเราก็ไปสร้างประแกนะครับที่เป็นลักษณะปลายงอมานะครับเอามาสวมลงกับรูนะครับที่ตัวแคมแล้วก็ใช้บล็อกหรือว่าประแกธรรมดาเรานี่แหละนะครับขันแคมให้แน่นนะครับขันเฟืองราวลิ้นให้แน่นนะครับเดี๋ยวผมไปเอาเครื่องมือมาให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อนะสำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการล็อกเฟืองราวลิ้นนะครับ นี่นะครับเราจะสร้างขึ้นมาเองแบบนี้นะครับเราจะสร้างขึ้นมาเองแบบนี้นะครับสร้างสำหรับสปาร์คสำหรับฟินสำหรับ เวฟนะครับเราก็สร้างไว้นะครับเวลาที่เราใช้มันก็จะมาสวมลงแล้วก็จะล็อก เฟืองไม่ให้มันหมุนตามแล้วทีนี้เราก็เอาประแกนะครับขันออกหรือว่าขันเข้าได้เลยนะครับทุกท่านสำหรับท่านที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับนะครับการประกอบการถอดเฟืองแคมหรือว่าเฟืองราวลิ้นนั่นเองนะครับนี่นะครับมันล็อกไว้แล้วเราก็ เอาประแกมาขันได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านเอานะครับในคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่า จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ FC นะครับ ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ